ไปร้องไห้ทำไมล่ะไม่ได้ไม่เป็นไรไอ้ติ้งมาติ้งมา ขยันขยอขอขอขอถ้าขอไม่ได้เขาก็จะ กระจายไป เอกชน
Rotation แปลกๆไงไม่รู้อะ ไปหลักการเนาะ
เพราะว่า
31ครับ31มีนาวันอาทิตย์ครับ
เขาสอบวิชาอะไรบ้าง
วิชาอังกฤษภาษาไทยคณิตศาสตร์สังคม วิทยาศาสตร์ครับน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจครับแต่ รอบมันมีสามรอบครับ แต่นี้รอบที่สามรอบยื่นไป
หรือ ได้รับภัยพิบัติร้ายแรงต้องเยียวยา เช่นอุทกภัยสึนามิกันซึ่งประถมได้รับได้อยู่150 คน ที่เหลือต้องเกลี่ยไปโรงเรียนน้องอีก3โรง
อืม
ประเด็นนี้แหละผมถึงขึ้นป้ายว่า เราไม่รับที่จะ ให้มีเด็กฝาก จึงฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า ไม่ต้องมาหาหรอกถ้ามานี่ผมรับหมดอะแต่ได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเด็ก เพราะถ้าผมไม่รับก็จะโกรธก็จะน้อยใจอีกผมก็รับมาก็จะบอกว่าท่านครับต้องให้เด็กอ่านหนังสือเยอะๆนะ แล้วก็ให้เด็ก มีสติในวันที่สอบนั่นแหละ จึงเป็นประเด็นที่เราต้องขึ้นป้ายและเชื่อว่าโรงเรียนทุกจังหวัด ในประเทศไทยจะต้องป้องกันตัวเองอย่างนี้ก่อน บางท่านผู้ปกครองมาเห็นปั๊บ ก็จะ ตระหนักว่าอ๋อโรงเรียนเขามีนโยบายอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ปีนี้รับกี่คนคะการศึกษา 2562